สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง The Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารวมนะครับคีมุน S นะครับ ดูซิว่าผมเนี่ยอัพคีมุน S มาทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับ นี่นะ สิบสอง นะครับ สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบแปด แล้วก็อีกสองใบก็เป็น สามสิบ นะครับ ดูซิผมเนี่ยจะรวมแล้วได้คีมุน S บวกกี่ใบนะ เอาแล้วนะ เริ่มนะ ใบแรกนะครับ ปั๊บ มารวมที่หนึ่งใช้ทองทีละสองแสนเลยนะ ไหนจะค่าอัพอีก โอ้ใช้ทองเยอะอยู่นะครับ ถ้าอยากจะเป็นสายรวมเนี่ย เอาแล้วนะ ติดอันนี้เลยเปล่า ว้าว ได้ลากอนมานะครับ ลากอน อ่า ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่งอ่า ได้ลากอนมาใช่ไหม ยังยังนะครับ ยังไม่ได้คีมุน S บวกเลยนะ อ่า คู่ที่หนึ่งเอ้ย คู่ที่สองนี่ คู่ที่สองนะ ป๊าบเข้าไป ได้นาเดียมานะครับ ปั๊บ <laughs> คือถ้าเลื่อนมันมันก็จะ อันเนี้ย มันก็จะเลื่อนหาเยอะไง ผมก็เลยสลับเอาอย่างนี้นะ คู่ที่สามนะครับ คู่ที่สาม คีมุน S บวกมายัง เอ้ย เอลเซ่มาหูยเนี่ย ถ้าใครนะครับ ถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำว่าเก็บทองไว้รวมนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้การ์ดที่เรายังไม่มีไง เออ อ่ะ คู่ที่สี่นะครับ คู่ที่สี่ยังนะ ยังไม่เห็นคิมุน S บวกเลย อืม มีเมียนนะครับ มีเมียน อ่า คู่ที่ห้านะครับ คู่ที่ห้า ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย คู่ที่ห้า เล่น เอ้ย โอ้โห ห้าใบไปแล้วนะครับ ยัง ยังไม่เจอคิมุน S บวกเลย ครับ คู่ที่หกนะครับ คู่ที่หก มาไหม ติดเลยเถอะ โอ้อาร์เทมิส โอ้อาร์เทมิส ไม่ <laughs> ก็เหมือนจะดีมั้ง เออ มันดีสำหรับคนที่ยังไม่มีไง แต่ถ้าคนที่มีแล้วก็ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ คู่ที่เจ็ดนะครับ เฮ้ย เจ็ด เจ็ดใบเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห มาในคู่ที่เจ็ดนะครับ คู่ที่เจ็ด เจริญพรแล้ว อ่ะ ได้มาแล้ว คีมุน S บวกหนึ่งตัวนะครับ มา คู่ที่แปดนะครับ คู่ที่แปด ปั๊บ ติดเลยเถอะ ครั้งเดียวติดเลยได้ไหม ปึกเข้าไป โอ้โห มีหน้านะ อืม คู่ที่เก้านะคู่ที่เก้า ติดเลย <laughs> อยากได้คีมุนเยอะๆอุ๊บ โอ้โห ซุปตาเลน่าป่ะวะ เท่าไหร่เนี่ยคู่ที่สิบป่ะน่าจะคู่ที่สิบนะ คู่ที่สิบนะครับคู่ที่สิบ มามาเถอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเบนเน็ตเออเบนเน็ตนะ คู่ที่ อ่าสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วมับก็ไปทีนึงโอ้โหยังเป็น ไอ้ซุปตาเลน่านะ หรือว่าเลน่าตัวธรรมดาวะเมื่อกี้ อ่าต่อไปนะสิบสองนะสิบสอง สิบสองสิบสองมาเถอะเออมาแล้วได้คีมุนเอสบวกมาสองตัวแล้ว อ่าเราใช้ไปสิบสองใบแล้วนะ สิบสองใบนะครับสิบสองใบ มา ใบที่สิบสามนะครับใบที่สิบสาม ติดเลยไหม อืมได้เพยมานะเพยเพย อ่า คู่ที่ สิบสี่นะสิบสี่ ไป ติดไหมเนี่ย โอ้โหเดลิโกมา อ่า สิบห้านะครับสิบห้า สิบห้าสิบห้า มับก็ไปหนึ่งโอ้โห มาเป็นคู่เลยลิโกกับลิกะนะสิบห้าไปแล้ว ต่อไปนะคะสิบหกนะครับสิบหก อืมยังไง โอ้โหได้ CHL มา แม่การ์ดใหม่ก็ออกยากอยู่นะ อ่า สิบหกแล้วนะครับสิบหกแล้ว สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ยังไงวะสิบเจ็ดแล้ว บึ้มเข้าไปโอ้โหขาซักก็มานะครับ เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊บปั๊บอ่าเท่าไหร่วะ ไปจำไม่ได้แล้วว่ะสิบเจ็ดหรือสิบหก สิบเจ็ดหรือสิบแปดวะเนี่ย โอ้จำไม่ได้แล้วว่ะอ่ะช่างมัน <laughs> จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว ไอ้อ่ามาเอาเป็นว่าได้คีมุนเอสบวกตัวที่สามแล้วนะ ได้มาตัวที่สามแล้วตัวที่สามแล้ว แล้วเราก็ เออเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เข็มใช่ไหม อันนี้ไม่เกี่ยวกับอีเวนต์ใช่ไหมอ่ะไม่เกี่ยวกับอีเวนต์มา ติดเลยไหมครั้งเดียวเนี่ยครั้งแรกเนี่ยติดเลยไหมโอ้โหเฮ้ยได้ฮาริยองมาโอ้ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเรารวมเรามีโอกาสที่จะได้การ์ดใหม่ๆมาถ้าได้การ์ดใหม่ๆมาแล้วก็เอาไปอัพนะครับอัพทำให้เป็นพวกตัวอ่าอีโวหรือตัวปลุกก็ว่ากันไปนะครับ มายังไงเออ CHL นะ CHL อืม มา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  <laughs> ยังไงวะโอ้โหรีมัดก็มานะครับรีมัดก็มา อื ยังไงเนี่ยโอ้ยอะไรวะมาริอองโตเนตเหรอ อุ้ย รวม ยากเหมือนกันนะเออรวมยากเหมือนกันอ่ะ โอ้นี่ได้มาแล้ว ต้องคือไอเนี่ยต้องรวมถึงห้าหกใบถึงจะได้ถึงจะได้ตัว S บวกอ่ะเออ โอ้ใช้อย่างเงี้ยก็ใช้ทองเยอะมากๆเลยครับ ถ้าดวงไม่ดีอย่างเงี้ย เออหรือว่าดวงไม่ดีวะเอ้ย เอาเอาได้มาสี่ตัวนะ เอ้ยยุนลังยุนลังเล่นบวก ยังไงวะไงวะ ยุนลังแล้วโอ้ยุนลังยุนลังมามาทีเลย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย โอ้โห ซุปตาเลน่าปะวะ เออถ้าไม่ซุปตาเลน่ากับเลน่านี่แหละ เออได้ไปแล้วห้าใบโอ้ย ห้าใบใช่ไหม ห้าใบใช่ไหม ยังไงลูลูนะลูลู มาสิโอ้โหลามาไงวะเฮ้ย เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราไปอัพก่อนไหม จะทำให้มันตัวปลุกไงโอ้ยเอลเซ่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมได้เอลเซ่มานี่เอลเซ่นะครับก็ เอามาอัพนะครับ ผมขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์ละเออหาเอลเซ่ไอเอลเซ่เนี่ย S บวกอีกสามใบนะผมก็จะได้นี่แหละจะได้เอลเซ่ตัว ตัวอีโวละเออ ต่อไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะไปทำเราจะไปทำไอ ไอการ์ดเนี่ยให้เป็น ให้เป็นตัวอะไรนะ ให้เป็นตัวปลุกไง มาเจอแล้วนะครับเจอแล้วก็อัพนะครับอัพให้เต็มสามสิบก่อน อัพให้เต็มสามสิบเดี๋ยวเราหาการ์ดไปอัพก่อน เอา ลิโกกับลิกะนี่แหละเอออัดเข้าไปแล้วก็ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออการ์ดพวกนี้แหละยัดเข้าไป ฟับ เออ ปึ้งเข้าไปเต็มสามสิบแล้วนะเต็มสามสิบแล้วฟับ ว้าได้แสง แสงเอสธรรมดามาด้วยอ่าฟับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะรวมแล้วนะจะรวมแล้วจะทำการรวมแล้ว ฟับอ่า อ่าถ้าเรารวมโดยตรงเนี่ยจะได้ยี่สิบเปอร์ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์โอ้ต้องใช้นะครับต้องใช้คีมุนอ่า คีมุนห้าใบก็จะได้เป็นตัวตัวปลุกนะครับแต่ว่าเรา <laughs> เราเอาไว้ก่อน เราจะเอาเนี่ยเอาการ์ดที่ อ่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเออเอามายัดก่อนนะ เดี๋ยวนะเอาการ์ดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมนิโคมีสองตัวเอาไปหนึ่งตัว อ่าเอาไปหนึ่งตัวครับคือ ไอ้การ์ดธรรมดาเนี่ย S บวกธรรมดาเนี่ยมันจะได้ตัวละ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมเนี่ยใช้ไปสองตัวก็ได้มาหนึ่งเปอร์นะครับหนึ่งเปอร์นี่ หนึ่งจุดห้า สองเปอร์ สองจุดห้า ยัดเลยยัดเลยพวกเนี้ยเท่าไหร่วะเนี่ยสี่เปอร์ละ พับพับ พับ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 เออ หรือว่ายัดให้หมดเลยวะ อ่ะยัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ยัดเลยอย่างนั้นน่ะ ยัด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  สิบเปอร์ละ เออ สิบเอ็ดจุดห้า อ่า สิบสอง ยัดเข้าไปนะครับการ์ดเก่ายัดเข้าไปเลยเดี๋ยวก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ได้ไหม ถ้าเรารวมเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ได้นะครับ อ่า เอ่อ ยี่สิบเปอร์แล้วยี่สิบเปอร์แล้ว ยี่สิบเปอร์แล้ว ยี่สิบเอ็ด เอ่อเอ่อเอ่อยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เอ่อยังไงวะเนี่ยนี่ยัดเข้าไปเลยปั๊บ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 ยี่สิบห้าอ้าวเต็มที่ยี่สิบห้านะมันเต็มที่ยี่สิบห้า ยัดเข้าไป เอาแล้วเอาแล้วได้มาอะไรเนี่ย ได้มายี่สิบห้าเปอร์ยี่สิบห้าเปอร์นะไปต่อไปต่อ เอาอะไรดีวะ เอาอะไรยัดดีวะเพิ่ยนี่เหมือนจะ เหมือนจะเหมือนจะมีเยอะนะ เหมือนจะมีตัวอีโวแล้วหรือเปล่าวะผมเนี่ย ไม่แน่ใจว่า <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ เออยัดไปเลยดีกว่าเฮ้ย ยัดไปเลยนะ CHL CHL ยัดไป เออ เดี๋ยวก่อนนะสกาเลตเหรอ ยัดยัดยัด อ่าลูลูยัดเข้าไป อ่ายัดเข้าไปนะอันไหนที่มันซ้ำเรายัดเข้าไป ก่อนนี่เหมือนจะมีแล้วยัดเข้าไปนะครับก่อนยัดเข้าไป ฟับ เอ่ออะไรที่ยังไม่มีอาร์เทมิสนี่เหมือนจะมีแล้วยัดเข้าไปนะครับนี่เพ่ยเพ่ยยัดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยสามสิบหกเปอร์ละ สามสิบหกเปอร์แล้วนี่นะสามสิบหกจุดห้า โอ้ยัดเข้าไปสามสิบเจ็ดจุดห้า ยัดเข้าไปเออ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปสามสิบเก้าแล้วสามสิบเก้าแล้ว ยัดเข้าไป สี่สิบ อ่ะ <laughs> ยัดเข้าไปก่อนปั๊บ ได้มาสี่สิบเปอร์ใช่ไหม มันไม่พอแล้วว่ะต้องเอาการ์ดนะครับเอาการ์ดนี่แหละ S บวกนี้ยัดนะครับ เออร้อยเปอร์ละนี่คือร้อยเปอร์ละยัดนะครับเอาแล้ว เราก็จะได้นะครับ อ่าคีมุนที่ถูกปลุกนะครับคีมุนที่ถูกปลุกนะไอ้ คีมุนที่ถูกปลุกไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำให้เป็นตัว อีโวปั๊บเออเราก็ <laughs> นี่นะ อัพเข้าไปนะครับ อ๋อถ้าถ้า S บวกหนึ่งใบเนี่ยจะได้สิบเปอร์นะ จะอัพให้เต็มเนี่ยก็ต้องใช้นะครับต้องใช้ทั้งหมดสิบใบนะครับอ่า โอ้ยเดี๋ยวผมก็ค่อยอัพไปเรื่อยนะครับ น่าจะปิดฟรีนะ นี่แหละ คนที่มีไม่มีเพชรนะก็ต้องอาศัยการรวมมานะส่วนเพชรเนี่ยก็เก็บไว้ทำ costume อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ รวมนะครับรวมการ์ด S คิมุนให้เป็น S บวกยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย